หรืออะไรก็ตามซึ่งเป็นคู่ของใจ เมื่อจิตทำท่าจะสงบไปแล้วมันมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปเมื่อจิต มันวูบลงไปมีลักษณะเหมือนกระโดดจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำลักษณะอย่างนี้ท่านเรียกว่าจิตตกภวังค์ จิตมันเกิดความว่างขึ้นมาว่างจากสติที่จะควบคุม มันจะตัดกระแสแห่งความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่ในปัจจุบันนี้ไปสู่ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง คือความรู้สึกที่เป็นสมาธินั่นเอง เมื่อในระยะแรกๆที่เราภาวนายังไม่ชำนาญ สติสัมปชัญญะของเรายังไม่พร้อม เมื่อจิตทำท่าจะสงบลงไปแล้วจึงมีอาการวูบแล้วก็ตกใจตื่นขึ้นมาสมาธิก็ถอน อาการที่ขนลุกซ่านั้นเป็นความตื่นใจที่เราได้จากการภาวนาทำให้เราเกิดปีติจึงทำให้ขนลุก ถ้าหากว่ารูปหายไปแล้วเวทนาสัญญาจะไม่ปรากฏ เพราะเวทนากับสัญญามันอาศัยรูปเป็นที่เกิด ถ้าหากว่ารูปหายไปแล้วเวทนาสัญญาจะไม่ปรากฏ สุขทุกข์ไม่มีมีแต่อุเบกขาเวทนา สัญญาความทรงจำในสิ่งต่างก็ไม่มีในเมื่อรูปหายไปแล้ว จิตจะเกิดความรู้อะไรขึ้นมาไม่ได้อาศัยสัญญาแต่หากเป็นภูมิจิตที่เกิดขึ้นมา ในส่วนละเอียด ส่วนละเอียดซึ่งจิตมีความรู้ขึ้นมานั้นคือตัวสังขาร เมื่อรูปเวทนาสัญญาหายไปแล้วผู้ภาวนาจะมีความรู้สึกว่าสังขารยังเหลืออยู่ วิญญาณก็ยังเหลืออยู่ แต่วิญญาณที่ยังเหลืออยู่ในลักษณะของการรู้ยิ่งเห็นจริงนั้น อยู่ในลักษณะวิญญาณเหลืออยู่เฉพาะแต่ตัวรู้ แต่ตัวกระทบไม่มี ถ้าหากในขณะนั้นจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาให้จิตรู้ จิตก็ไม่มีอาการรู้ในทางวิญญาณ เป็นแต่เพียงว่าตัวผู้รู้สามารถที่จะส่องกระแสไปรู้สิ่งที่ผ่านเข้ามา สิ่งที่ผ่านเข้ามาให้รู้เปรียบเหมือนกับว่าอยู่เอกเทศส่วนหนึ่ง จิตตัวผู้รู้ก็อยู่ในลักษณะเอกเทศส่วนหนึ่ง คล้ายๆกับมันแยกกันออกเป็นคนละส่วน ไม่มีความสัมพันธ์กัน ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะเหตุว่า ความรู้หรือสิ่งที่รู้ที่มันปรากฏการขึ้นมานั้นจิต ซึ่งเป็นตัวสังขารจิต หรือเรียกว่าสังขารธรรมมันปรากฏขึ้นมา เป็นการปรุงของจิตส่วนละเอียดปรุงขึ้นมาด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น จึงรู้สึกเสมือนหนึ่งว่าสิ่งที่ตัวปรุงขึ้นมาไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เป็นเรื่องอื่นมาปรากฏการให้รู้ให้เห็น อันนี้เป็นลักษณะของภูมิจิตที่เกิดภูมิความรู้อย่างละเอียดขึ้น มันจะมีแต่สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่เหมือนกับที่กล่าวแล้วในเบื้องต้นซึ่งเรียกว่าถีติภูตังของท่านอาจารย์มั่นนั่นเอง อันนี้คำถามที่ว่าตัวรูปขันธ์นั้นจะเคลื่อนไหวได้ไหม อันนี้ตามปรากฏการณ์ที่ปรากฏผ่านมา รูปขันธ์ คือรูปนั้นมันไม่ปรากฏแล้ว จึงไม่สามารถทราบได้ว่ามันเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหว เพราะในขณะนั้นรูปขันธ์คือร่างกายนี่มันหายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตตัวรู้ กับสิ่งที่รู้อย่างละเอียดที่ผ่านเข้ามาไม่มีตนมีตัว อันนี้ ถ้าใครภาวนาถึงขั้นนี้ได้แล้วก็ขอได้โปรด สังเกตและพิจารณาดูภูมิจิตของตัวเอง แล้วจะรู้จริงเห็นจริงไปเอง ผู้ที่ภาวนามีภูมิจิตถึงขั้นนี้แล้วน่าอนุโมทนาใกล้จะสำเร็จแล้วเร่งๆเข้า เอาในปัญหาต่อไป ข้อหนึ่ง จิตตอนที่จะทิ้งสมมติบัญญัติเข้าสู่ปรมัตถ์นั้นมีสภาพเป็นอย่างไร ลักษณะของจิตที่เกิดภูมิความรู้ที่มันจะก้าวเดินไปสู่ภูมิขั้นแห่งปรมัตถ์ เราพึงสังเกตอย่างนี้ ถ้าอย่างเราทำสมาธิด้วยการพิจารณาอะไรก็ตาม ในขณะที่เราตั้งใจน้อมนึกพิจารณาโดยเจตนาโดยความตั้งใจโดยอาศัยภูมิความรู้ที่ได้จากตำรับตำราหรือได้เรียนมา เช่นอย่างเราอาจจะนึกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้น แล้วก็เป็นอุบายให้จิตสงบลงไปสู่ภูมิความสงบภูมิสมาธิเพียงแค่ขั้นอุปจารสมาธิ ในเมื่อจิตสงบลงไปสู่ภูมิขั้นนี้ จิตก็สามารถที่จะเกิดปฏิวัติเป็นภูมิรู้ขึ้นมา รู้ในแนวที่เราได้พิจารณามาแต่เบื้องต้นว่ารูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความรู้อันนี้เกิดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจิตกับความรู้ที่เกิดขึ้นนั้นสัมพันธ์เป็นอันเดียวกัน จิตรู้รูปก็อยู่ที่รูปอยู่รู้เวทนาก็อยู่ที่เวทนา ความรู้ในขั้นนี้ยังมีสมมติบัญญัติรู้อะไรก็เรียกว่าอันนั้น เช่นรู้รูปเห็นรูปก็เรียกว่ารูปรู้เวทนาเห็นเวทนาก็เรียกว่าเวทนา เห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็จะมีภาษาสมมติบัญญัติว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็รู้เรื่อยๆไปอย่างนี้ ในเมื่อจิตกำหนดดูตามความรู้ที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติซึ่งมีความสัมพันธ์กับจิต จนกว่าจิตจะรู้ซึ้งเห็นจริงลงไปแล้วยอมรับสภาพความเป็นจริง เมื่อจิตยอมรับสภาพความเป็นจริงแล้วจิตจะตัดกระแสแห่งความรู้อันมีสมมติบัญญัตินั้นให้ขาดตอนลงไปสู่ความว่าง เมื่อจิตเกิดความว่างขึ้นมาแล้ว ในอันดับต่อไป จิตจะก้าวหน้าไปสู่ภูมิของปรมัตถธรรม เมื่อภูมิความรู้อันใดเกิดขึ้นมาในขณะนี้ จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจะไม่มีสมมติบัญญัติ ถ้ามองเห็นรูปสมมติว่าอาจจะเห็นนิมิต ปรากฏขึ้นมาเป็นรูปเป็น เช่นอย่างเห็นร่างกายนอนตายเน่าเปื่อยผุพังจิตก็จะอยู่เฉยๆไม่มีสมมติบัญญัติว่าอะไร แม้แต่เห็นรูปของตัวเองอย่างนี้ก็จะไม่ว่ารูปของตัวเอง เมื่อรูปเน่าเปื่อยผุพังลงไปสลายตัวลงไปในที่สุดจิตก็จะไม่มีสมมติบัญญัติ เรียกอาการที่เป็นไปตามขั้นตอน เห็นเนื้อไม่ว่าเนื้อเห็นหนังไม่ว่าหนังเห็นกระดูกไม่ว่ากระดูกเห็นความสลายเปลี่ยนแปลงไม่ว่าความสลายเปลี่ยนแปลง เป็นแต่เพียงรู้เห็นอยู่เฉยๆ ไม่มีสมมติบัญญัติใดๆทั้งสิ้น อันนี้จิตเดินเข้าไปสู่ภูมิแห่งปรมัตถธรรม โดยไม่มีสมมติบัญญัติไม่มีตนไม่มีตัวไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีคนไม่มีสัตว์ ไม่มีจิตไม่มีสภาวธรรมไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่หากว่าจิตผู้รู้ปรากฏเด่นชัดสิ่งที่รู้ก็ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือลักษณะของจิตที่ก้าวขึ้นไปสู่ภูมิแห่งปรมัตถ์ ปัญหาข้อที่สองทำไมมรรคแปด จึงมีปัญญาอยู่สองอย่างครับ มรรคแปด ในเมื่อ ภูมิจิตของผู้ดำเนินมรรค ยังไม่ประชุมพร้อมลงไปเป็นหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏมีอาการ เช่น อย่าง สัมมาทิฏฐิ ก็มี สัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะดำริชอบนี่ก็เป็นเรื่องของปัญญาสัมมาทิฏฐิก็เป็นเรื่องของปัญญา ท่านปัญญาในมรรคแปดนี่จึงมีสองโดยที่ในขณะที่ มรรคแปดยังไม่ประชุมพร้อมลงเป็นหนึ่งที่ดวงจิต ยังมีอาการอยู่ แปดนั้น เป็นอาการของมรรค เมื่อประชุมพร้อมลงเป็นหนึ่งคือสมาธิไปรวมพร้อมอยู่ที่สมาธิ ความประชุมพร้อมของอริยมรรคแปดนั้นอยู่ที่สมาธิสัมมาสมาธิ ในเมื่อสัมมาสมาธิรวมลงเป็นหนึ่งแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้น ทีนี้อาการเกิดขึ้นของมรรคแปดในเมื่อประชุมพร้อมลงแล้วเราจะนับอาการไม่ถูก เพราะถ้าหากว่ามรรคแปดนี้ยังแยกกันอยู่ตราบใดยังไม่สามารถที่จะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้เลย อย่างดีก็เพียงแค่ว่าทำให้จิตสงบเพียงนิดหน่อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญมรรคทั้งแปดเนี่ย บางท่านอาจจะหนักใจว่าทั้งแปดข้อนี่จะทำอย่างไร กว่าจะรวมได้ทั้งแปดข้อนี่เป็นหนึ่งจะไม่ต้องเสียเวลามากมายหรือ การรวมเอามรรคแปดเนี่ย เราจะเริ่มต้นด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์โดยเจตนาก่อน ประการที่สองพยายามทำความมั่นใจคือฝึกหัดใจให้เป็นสมาธิ ประการที่สามทำสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบในการปฏิบัติว่าเพื่ออะไร เพื่อมุ่งผลแห่งความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ในเมื่อศีลก็บริสุทธิ์ความตั้งใจก็มั่นวัตถุประสงค์ของการภาวนาก็ไปในแนวทางที่บริสุทธิ์ เป็นอุบายที่จะทำให้จิตสงบลงเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าสมาธิ เมื่อสมาธิที่สงบลงเป็นหนึ่งเพียงแต่นิ่งอยู่เฉยๆ อันนี้เป็นแต่เพียงมี สมาธิองค์เดียวเท่านั้น ถ้าสติสัมปชัญญะยังไม่มีกำลังเพียงพอ ศรัทธาพละยังไม่เกิดวิริยะพละยังไม่มีสติพละยังไม่พร้อม สมาธิพละยังไม่เข้มแข็ง ปัญญาพละยังไม่มีกำลังที่จะรู้รอบอยู่ที่จิต จิตก็ไม่สามารถที่จะประชุมพร้อมแห่งอริยมรรครวมเป็นหนึ่งได้ ต้องพยายามที่จะต้องฝึกหัดสมาธิให้ยิ่งขึ้น ในเมื่อมรรคทั้งแปดนี้รวมกันลงเป็นหนึ่งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่หนึ่งไม่มีสอง ในเมื่อยังไม่ได้ประชุมพร้อมมันก็ยังมีการแยกกันเป็นสอง คำถามที่ว่าทำไมมรรคแปดปัญญาในมรรคแปดจึงมีสองก็เพราะเราไปพูดตามอาการ ในเมื่อ เราทำจิตให้เป็นสมาธิประชุมพร้อมด้วยอริยมรรคแล้วสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะรวมเป็นอันหนึ่ง ในเมื่อมันยังไม่ประชุมพร้อมมันก็ยังแยกอาการกันอยู่เมื่อประชุมพร้อมลงไปแล้วยังเหลืออยู่หนึ่งเท่านั้นเรียกว่าเอกายโนมัคโค เมื่อเอกายโนมัคโคเกิดขึ้นแล้วสามารถจะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้ ปัญหาข้อที่สาม อย่างไรจึงเรียกว่าผู้ทรงญาณ กรุณาอธิบายญาณที่1 2 3อันนี้ความรู้เรื่องญาณ ความรู้เรื่องญาณโดยแยกประเภทนั้น หลวงพ่อขอยอมว่า ไม่เคยสนใจ สนใจแต่เพียงแค่ว่าทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิสามารถที่จะเกิดปัญญาอย่างรู้สภาพความเป็นจริงของสภาวธรรมที่จะเกิดขึ้นกับจิต เรื่อง แยกประเภทของญาณต่างๆนั้น ขอฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ถามพิจารณาเอาเอง ประการที่สี่ช่วยกรุณาเล่า เรื่องเหล็กไหลด้วยครับ <laughs> เรื่องของเหล็กไหลนี่เป็นวัตถุเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ อาตมาก็เคยผ่านสายตาครั้งหนึ่ง ที่เขาเอามาให้ดูมาอวดกันที่มองเห็นกันเนี่ยของคนนั้นถือมาว่าเหล็กไหลคนนี้ว่าเหล็กไหลอะไรทำนองนั้น แต่ส่วนมากมันจะเป็นโคตรเหล็กไหลหรือหินดำชนิดหนึ่งซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเหล็กไหล หินดำชนิดนั้นเมื่อถูกน้ำผึ้งมันจะมีสีเขียวออกมาเหมือนปีกแมลงภู่ แต่เหล็กไหลที่อาตมาได้เห็นเนี่ยมันสมชื่อว่าเหล็กไหลกันจริงๆที่ได้เห็นก็เห็นโดยบังเอิญเห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือเหล็กไหล ไปเห็นอยู่ในฟันกรามของคนโบราณที่เขาทำให้ลูกให้หลานเขา ในเมื่อไปเห็นแล้ว เจ้าของเขาบอกว่า ถ้าท่านอยากได้ก็เอาซะ ก็หยิบเอามาแล้วมองเข้าไปมันเห็นมันมีวัตถุ ชนิดหนึ่ง เป็นก้อนกลมๆแล้วก็มีแสงมากระทบสายตา ด้วยความอยากรู้จริง ก็เอาไม้สีฟันเนี่ยไม้จิ้มฟันนี่แหย่เข้าไป พอแหย่เข้าไปยังไม่ถึงยังไม่ถูกยังไม่สัมผัสกับไอ้ก้อนโลหะอันนั้นก้อนวัตถุอันนั้น มันเลยวิ่งหนีไม้ไป วิ่งลึกเข้าไปในจนมองไม่เห็น ทีนี้พอส่องไปส่องมาพอเผลอๆมันก็กลิ้งตกลงมาที่อุ้งมือ พอตกลงมาที่อุ้งมือแทนที่มันจะไหลลงไปในทางต่ำมันกลับวิ่งตัดอุ้งมือขึ้นมาตามข้อศอกซึ่งมันวิ่งขึ้นมาที่สูง โดยปกติแล้ววัตถุกลมๆนี่มันจะไหลมันจะวิ่งลงไปทางต่ำแต่นี่มันวิ่งขึ้นทางสูงได้ แล้วก็ตกลงไปพื้นไม้กระดาน พอตกลงพื้นไม้กระดานก็ตะครุบ ตะครุบลงไปจะหยิบขึ้นมาด้วยมือ3 นิ้วเนี่ย ถ้าเป็นวัตถุอื่นมันก็ต้องติดมือขึ้นมา แต่อันนี้พอยกมือขึ้นมาแล้วมันไม่ติดมือขึ้นมา พอยกมือเพื่อพ้น วัตถุนั่นขึ้นมามันจะวิ่งทันที มันกลิ้งอยู่อย่างนั้นแหละ พอไปตะครุบพับมันก็นิ่งพอหดนิ้วมือขึ้นจะหยิบยกมือขึ้นมันไม่ติด พอพ้นจากมือเมื่อไหร่มันวิ่ง ไล่ตะครุบกันลงผลสุดท้ายมันก็ กลิ้งตกจากแผ่นกระดานลงไปไปถูกกับพื้นดิน พื้นดินนั้นก็เป็นพื้นปูนซีเมนต์ที่เขาเทปูนซีเมนต์ไว้ พอตกปั๊บลงไปก็เห็นมันกลิ้งไปนิดหนึ่งแล้วก็หายวับไปกับตา นี่เหล็กไหลที่เคยเห็นมาด้วยกับตาด้วยตา หลังจากนั้นก็เลยหมด ความอยากได้เหล็กไหลก็เลยหาย ปัญหาข้อที่5ควรจะปฏิบัติอย่างไร กับเรื่องศาลพระภูมิจึงจะชื่อว่าไม่งมงาย การตั้งศาลพระภูมินี่โดยส่วนมาก หมอผู้ที่ตั้งศาลพระภูมิ บางท่านก็สามารถที่จะมองเห็นว่า เมื่อตั้งศาลพระภูมิขึ้นมาแล้วผู้ที่จะมาอยู่ศาลพระภูมินั้นเป็นผีหรือเป็นเทวดา บางท่านก็รู้จักแต่ทำตามตำรับตำรา แต่หารู้ไม่ว่าผีที่มาอยู่ศาลพระภูมิเป็นเทวดาหรือผีหัวกุดหัวขาดก็ไม่รู้ ทีนี้การปฏิบัติต่อศาลพระภูมิเราเชื่อว่าศาลพระภูมิในเมื่อมีสิ่งที่มาอยู่สิ่งนั้นคือสิ่งที่มีวิญญาณ เป็นวิญญาณภูมิพระภูมิเทวดาหรือพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ก็หมายถึงพระคือหมายถึงเทวดานั่นเอง การปฏิบัติต่อท่านเหล่านั้นถ้าเราเอาสิ่งของไปเซ่นไปสวง ท่าน ก็จะเป็นอุบายไปผูกให้ท่านติดแน่นอยู่ที่ศาลพระภูมินั่นแหละ เพราะในเมื่อเรา ไปปฏิบัติต่อท่าน ท่านก็ติดในความดีของเรา ท่านก็ติดแน่นอยู่ที่ศาลพระภูมิ ถ้าหากเราจะปฏิบัติให้ถูกต้องกันจริงๆ พวกที่มาอยู่ตามศาลพระภูมินี่เป็นวิญญาณชั้นต่ำ คอยอาศัยกินบุญจากมนุษย์เราผู้มีชีวิตอยู่ ถ้าเราทำบุญสุนทานอย่างไรแล้วไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้พระภูมิ เมื่อพระภูมิได้อนุโมทนาแล้วก็บอกพระภูมิว่า ท่านจะอนุโมทนาหรือไม่อนุโมทนาเราก็ไม่รู้ละ แต่เราทำบุญแล้วเราอุทิศส่วนบุญให้ท่าน เมื่อท่านได้อนุโมทนาแล้วท่านจะ พ้นจากความเป็นผีพระภูมิอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไปก็ได้ แต่การไหว้เนี่ย คนที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกอยู่ในจิตในใจเนี่ย เราจะไหว้ลงที่ไหนก็ถูกพระเราทุกหนทุกแห่งเพราะเรามีคุณพระอยู่ในจิตในใจ การไหว้พระภูมิเพียงแต่แสดงคารวะ โดยที่เราถือว่ามีอะไรอยู่ที่นี่เพียงแค่นั้นไม่ทำให้เสียคุณพระรัตนตรัย เป็นการแสดง ความมีน้ำจิตน้ำใจนิดหน่อยเท่านั้นเหมือนกับเราไหว้เพื่อนฝูงหรือพ่อแม่ ไม่ขาดจากพระไตรสรณคม ปัญหาข้อต่อไปที่ว่าทำบุญตักบาตร พระในวันพระนั้น เพราะญาติมารับผลบุญนั้นจริงหรือไม่ อันนี้เป็นความจริง และ ทำวันอื่นก็เป็นความจริงอีกเหมือนกัน ไม่เฉพาะแต่ที่ทำวันพระเท่านั้นที่ญาติเราจะมารับได้ เช่นอย่างเราทำบุญบ้านวันใดวันหนึ่งก็ตาม เมื่อเราตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าหากว่าท่านยังหวังพึ่งบุญกุศลที่เราทำอุทิศให้อยู่ เราทำเมื่อไหร่อุทิศให้ท่านเมื่อไหร่ท่านอนุโมทนาแล้วท่านก็ได้รับส่วนบุญ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้รับส่วนบุญอันนั้นก็เป็นของเราเอง มีปัญหาว่าการเพ่งพิจารณา ร่างกาย เพ่งพิจารณากระดูก การเพ่งพิจารณากระดูกนั้น ถ้าเราจะเพ่งพิจารณาดูกระดูกโดยตรง ให้กำหนดดูจิตของเราก่อนว่าจิตของเรามีความสัมพันธ์ในจุดไหนมากกว่าที่อื่น ถ้าหากว่าจิตของเรามีความสัมพันธ์กับจุดนั้นมากเราก็เพ่งจิตไปที่ตรงนั้น แล้วก็กำหนดพิจารณาลอกหนังออกเถือเนื้อออกนึกให้ถึงกระดูก นึกกลับไปกลับมาด้วยความคิด คิดจนกระทั่งจิตของเราเชื่อมั่นลงไปว่ามีกระดูกอยู่ตรงนี้ ในขั้นต่อไปเราจะบริกรรมภาวนาว่าอัฐิอัฐิก็ได้แล้วก็จ้องจิตลงไปที่จุดนั้น เมื่อจิตสงบลงไปแล้วจะเกิดนิมิตเห็นโครงกระดูก ในปัญหาต่อไปขอกราบเรียนถามว่าเวลานั่งสมาธินานๆแล้วรู้สึกว่า ขาเป็นเหน็บชาจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถหรือไม่ อันนี้ ขาเป็นเหน็บชานั้นเป็นของร่างกายเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกาย ทีนี้ถ้าหากว่าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะอดทนต่อไปได้เราก็เปลี่ยนเสีย ถ้าหากเราสามารถที่จะกำหนดจิตให้เข้าสมาธิได้อย่างฉับพลัน ทุกขเวทนาคือความเจ็บปวดหรือขาเป็นเหน็บชานั้นมันจะหายไปในเมื่อจิตเกิดเป็นสมาธิแล้ว เพราะจิตสงบนำลงเป็นสมาธิแล้วทำให้กายเบาทำให้จิตเบาเวทนาดังกล่าวนั้นจะหายไป ถ้าไม่สามารถที่จะระงับด้วยกำลังของสมาธิก็เปลี่ยนอิริยาบถนั่งในท่าใหม่ ข้อสองเวลานั่งสมาธิเกิดความร้อนวูบวาบพร้อมกับสะดุ้ง ต่อไปจะทำอย่างไร ความร้อนวูบวาบ อันนี้มันก็เป็นอาการของทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น แล้วในเมื่อเกิดร้อนวูบวาบขึ้นมาแล้วก็เกิดสะดุ้งอาการสะดุ้งนั้นมันเกิดขึ้นหลายอย่าง อย่างหนึ่งจิตทำท่าจะสงบลงไปแล้วเกิดสะดุ้งอีกอย่างหนึ่ง เรานั่ง ทรงตัวอยู่ ในเมื่อเผลอสติแล้ว หลังมันก็ค่อย ขดลงไปแล้วก็เกิดสะดุ้งขึ้นมา วิธีแก้ก็คือว่าพยายามทำบ่อยๆทำให้มากๆจนชำนิชำนาญแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะหายไปเองเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ ปัญหานี้มีว่า เมื่อเพ่งพิจารณาสุขเวทนาเรื่อยๆไป จนในที่สุดไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรจิตเกิดความรู้ขึ้นมานิดเกิดความรู้ขึ้น เกิดความรู้ชนิดหนึ่งขึ้นในจิต ว่าสุขที่เราได้อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่สุขอย่างแท้จริง อันนี้เป็นความรู้ของจิตที่เกิดขึ้นสุขทุกข์ที่เราได้อยู่ เช่นอย่างชีวิตความเป็นอยู่ที่เราว่ามีความสุขความทุกข์อันนี้มันไม่ใช่ความสุขอันนี้มันไม่ใช่สุขที่แท้ ทีนี้ในเมื่อจิตสงบลงไปบ้างแล้วได้รับความสุขในสมาธิ ในเมื่อจิตมีความสุขในสมาธิ ซึ่งเป็นผลซึ่งเกิดมาจากปีติ อันนี้เป็นความสุขที่เกิดจากสมาธิเกิดจากปีติ ทีนี้สุขที่เกิดจากปีตินี้มันก็ยังไม่ใช่สุขที่แท้จริง ในบางครั้ง ถ้าจิตหมดกำลังของปีติมันก็เกิดทุกข์ เป็นเรื่องของธรรมดาของจิตในเมื่อภาวนาลงไปแล้วมันเกิดปีติเกิดปีติแล้วก็มีความสุข มีความรู้สึกสุขในจิตในเมื่อจิตมีความสุขจิตก็คล้อยต่อความสงบดำเนินสู่ความสงบเรื่อยไปจนจิตละเอียดสงบลงไปจริงๆในเมื่อจิตสงบลงไปจริงๆแล้วสุขที่ปรากฏในจิตมันก็หายไปยังเหลือแต่ความไม่มีสุขไม่มีทุกข์คือความเป็นกลางๆความเป็นกลางๆไม่มีสุขมีทุกข์แล้วจิตสงบนิ่งอยู่นั่นแหละท่านเรียกว่าเอกคตากับอุเบกขา ในเมื่อจิตบรรลุถึงความไม่มีสุขไม่มีทุกข์ จิตสงบเป็นหนึ่งมีแต่เอกัคคตากับอุเบกขา ลักษณะที่ปรากฏก็คือความว่างของจิต จิตมันว่างๆสงบนิ่งบ้างสว่างอยู่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดว่างจากความสุขว่างจากความทุกข์ยังเหลือแต่ความเป็นกลาง เป็นธรรมชาติของจิตที่จะเป็นเช่นนั้น ถ้าเมื่อจิตมันว่างๆอยู่อย่างนั้น เมื่อมันว่างอยู่พอสมควรแล้วถ้าหากว่ามันจะมีภูมิปัญญาเกิดขึ้น มันก็จะปรากฏมีสิ่งให้รู้เกิดขึ้นมา สิ่งที่ให้รู้นั้นมันเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ในเมื่อมีสิ่งรู้เกิดขึ้นมาจิตก็จ้องดูอยู่ที่สิ่งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นคือความเกิดแต่ความดับซึ่งเราใช้คำว่าเกิดดับเกิดดับปรากฏขึ้นในจิต ทีนี้เกิดดับเกิดดับปรากฏขึ้นในจิตนั้นคือลักษณะของพระไตรลักษณ์ปรากฏในจิต ถ้าหากว่าจิตยังไม่มีปัญญาแกก็รู้เพียงแค่ว่าเกิดดับเกิดดับเกิดดับคืออะไรแกยังไม่รู้ ในเมื่อแกรู้อยู่เพียงแค่เกิดดับเกิดดับแกถอนออกมาจากสมาธิแกก็ได้แค่ขั้นสมถะ แต่ถ้าแกมีปัญญาไปหน่อยหนึ่งดูเกิดดับเกิดดับแล้วก็รู้ซึ้งลงไป ซึ้งลงไปในขณะที่รู้ซึ้งนั้นความรู้อันนั้นจะไม่ปรากฏว่ามีอนิจจังทุกขังอนัตตามีแต่เกิดดับเกิดดับ แต่ว่าจิตสามารถรู้ทั่วไปโดยอัตโนมัติคือมันเข้าใจซึ้งลงไป แต่มันยังไม่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน ทีนี้มันดูเกิดดับเกิดดับเกิดดับพอมันไหวตัวออกจากสมาธิพับพอเกิดมีความรู้สึกนึกคิดได้มันจะอ้อความไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้หนอ คำว่าจิตว่างอยู่ลึกๆคือจิตหลุดพ้น อันนี้เป็นจิตหลุดพ้นจากอารมณ์สัญญาอารมณ์ภายนอก แต่ถ้าหากว่าจิตนั้นมีการปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดก็เป็นจิตหลุดพ้นจากอารมณ์และเป็นจิตหลุดพ้นจากกิเลส แต่ถ้ามันว่างๆมันก็หลุดพ้นอยู่เฉพาะในขณะที่อยู่ว่างๆถ้าว่างๆแล้วออกมามารู้อะไร ไม่มีอาการของจิตขึ้นความยินดีไม่มีความยินร้ายไม่มีความรักความชังไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ไม่มี อันนี้มันก็เป็นจิตหลุดพ้น แต่ถ้าออกมาแล้วมันเกิดมีกิเลสความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์อยู่รูปยังเป็นของเราเวทนายังเป็นของเราในความรู้สึกอยู่ อันนั้นจิตมันหลุดเฉพาะในขณะที่อยู่ว่างๆเป็นวิขำพนะประหาร ระงับกิเลสด้วยกำลังฌานคือสมาธิ เมื่อออกจากสมาธิแล้วก็ยังมีกิเลสอยู่อย่างเก่า ทีนี้ถ้าเราทำจิตได้อย่างนี้แล้วเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆความว่างๆนี่มันจะสะสมกำลังขึ้นมาแล้วมันจะเป็นความว่างตลอดกาล แต่ความว่างของจิตในขั้นนี้ มันมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งนั้นจิตว่างจากความจะว่างจากอารมณ์คือไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตไปตกกระแสแห่งความว่างแล้วก็ว่างอยู่เฉยๆว่างอีกอย่างหนึ่งนั้นในเมื่อจิตว่างแล้วเกิดความรู้ขึ้นมา แต่ไม่ยึดถือไม่ติดในสิ่งนั้นอันนี้เป็นการว่างจากกิเลสคือความยึดถือในอารมณ์ เป็นการปล่อยวางอารมณ์ของจิต พึงเข้าใจความว่างของจิตในลักษณะสองอย่างดังที่กล่าวมา คำพอสมควรแล้วเนาะคงจะหมดปัญหาแล้ว